สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรื่องการสถาปนาอาณาจักรไทย เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับอาณาจักรไทยกันเลยค่ะ อาณาจักรไทยมีพัฒนาการมายาวนาน โดยแต่ละอาณาจักรได้สถาปนาราชธานี หรือศูนย์กลางการปกครองในช่วงเวลาต่างๆกันตามลำดับ ได้แก่ อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรอยุธยา อาณาจักรธนบุรี และอาณาจักรรัตนโกสินทร์ เราไปดูพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรอยุธยากันเลยค่ะ พระมหากษัตริย์ที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรอยุธยาหรือกรุงศรีอยุธยานะคะ พระองค์ท่านคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเองค่ะ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านกันเลยค่ะ
โอเคครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับครูเอฟในรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป สาม นะครับ อ่า เรายังอยู่กันที่หน่วยที่สามนะครับ บุคคลสำคัญของชาติไทยนะครับ ก็คือพระมหากษัตริย์ผู้สถาปนาอาณาจักรไทยนั่นเองนะครับ อ่า จากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ได้เรียนเรื่องอ่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ใช่ไหมครับ อ่า เป็นคนที่ก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยนะครับ อ่า เป็นอาณาจักรแรกของ อ่า ไทยเรานะครับ อ่า ต่อมาก็เป็นอยุธยาแล้วก็ธนบุรีจนถึงรัตนโกสินทร์ณปัจจุบันนะครับ อ่า สุโขทัยเราเรียนไปแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องอ่าเกี่ยวกับอยุธยาบ้างนะครับ คนที่ก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาก็คือพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือว่าพระเจ้าอู่ทองนั่นเองนะครับ อ่า ก็เป็นปฐมกษัตริย์นะครับ แล้วก็ ก่อตั้งอยุธยาขึ้นเมื่อพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ พระเจ้าอู่ทองหรือพระสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งกันนะครับ พระเจ้าอู่ทองเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ ก็เป็นผู้ที่สถาปนาหรือก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นราชธานีของไทยเรายาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีด้วยกันนะครับ แล้วก็ทรงสร้างพระราชวังและวัดมากมายนะครับ อ่า อย่างเช่น วัดพุทธไทยสวรรค์นะครับ อ่า คำนี้อ่านว่าพุทธไทยสวรรค์นะครับ จำไว้นะครับ แล้วก็วัดพระรามเป็นต้นนะครับ และก็ยังมีการจัดระบบระเบียบต่างๆของการปกครองอีกมากมายนะครับซึ่งเราจะไปเรียนต่อกันนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างนะครับวัดพระรามอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็คืออ่าแต่ก่อนก็เป็นอาณาจักรอยุธยานั่นแหละนะครับ อ่าต่อมานะครับเรามาดูพระราชกรณียกิจที่สำคัญสำคัญของพระองค์กันนะครับ พระเจ้าอู่ทองเนี่ยก็ได้สร้างความมั่นคงของบ้านเมืองนะครับหลังจากที่ก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาขึ้นมาแล้วนะครับก็มีการจัดระเบียบการปกครองนะครับแบบจัตุสดมนะครับก็คือแบ่งการปกครองออกเป็นสี่กรมด้วยกันนะครับได้แก่ กรมเวียงนะครับกรมวังกรมคลังแล้วก็กรมนานะครับอันนี้สำคัญมากนะครับให้นักเรียนจำนะครับจัตุสดมนะครับมีทั้งหมดสี่กรมก็คือเวียงวังคลังนานะครับ อ่าต่อไปครับ ด้านที่สองนะครับก็คือด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับอ่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยก็ได้โปรด ให้สร้างวังที่บริเวณเวียงเหล็กนะครับต่อมาเนี่ยท่านก็ได้ย้าย ไปที่บริเวณวัดพระศรีสรรเพชญในปัจจุบันนะครับอ่าก็คือสร้างวังขึ้นที่เวียงเหล็กก่อนนะครับแล้วค่อยย้ายไปสร้างวังที่บริเวณวัดพระศรีสรรเพชญปัจจุบันนะครับก็คือมีสองวังนั่นเองนะครับ อ่าหลังจากที่ท่านได้ไปสร้างวังที่สองก็คือที่อยู่บริเวณ อ่าวัดพระศรีสรรเพชญในปัจจุบันเนี่ยท่านก็ได้ โปรดพระราชทานวังแรกนะครับที่อยู่ เวียงเหล็กนะครับให้เป็นวัดนะครับก็คือวัดพุทธไทยสวรรค์นั่นเองนะครับก็คือเป็นภาพซ้ายมือของนักเรียนนะครับ ออยู่จังหวัด พระนครศรีอยุธยาเหมือนกันนะครับ
นักเรียนคะ พระองค์ท่านนะคะ เสด็จสวรรคตเมื่อพศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียนไปอ่านเพิ่มเติมในหนังสือประวัติศาสตร์ ของชั้นป สาม นะคะ หน้า สามสิบแปด ถึงหน้า สี่สิบ เป็นการบ้านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นักเรียน